สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ Yamaha นะครับ YZF R สิบห้า นะครับผม สีดำเดิมนะครับ ปี สิบเก้า นะครับ สภาพใหม่กริบเลยนะครับ สวยมากคันนี้ พร้อมใช้งานนะครับ ทางร้านตรวจเช็ค service ให้หมดทุกอย่างแล้วนะครับผม เดิมๆนะครับ มีของแต่งมานิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ชุดสีสวยนะครับ สีดำ ท้ายเดิมนะครับ ล้อเดิม ท่อเดิมนะครับผม ยางดอกใหม่ๆเลยนะครับ ขนยังอยู่เลย ชุดสีสวยนะครับผม ริ้วรอยแทบไม่มีเลยนะครับ กุญแจให้มาสองดอกนะครับคันนี้ ใสๆเลย คันนี้มาอยู่ สามหมื่นหนึ่งพัน โลนะครับ เครื่องดีมากนะครับ เงียบๆเลยนะครับ ตัวรถใหม่สะอาดนะครับ ไม่มีโทรมนะครับ เจ้าของเก่าดูแลดีมาก ดูดูยางนะครับ ขนยังอยู่เลยนะครับ ยางใหม่ๆเลย ใช้งานได้เลยนะครับ ยาวๆนะครับ ทางร้านตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะครับ มีพร้อมเล่มเอกสารครบนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ